วิว Vespa LX 125 cc ไฟกลมปี 2022 นะฮะ คันนี้ไมล์วิ่ง 8,114 กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันนะฮะ ดูในส่วนของข้างหน้านะฮะ ไฟหน้าจะเป็นไฟกลมนะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่มีรอยนะฮะ โลโก้ Vespa นะครับ มุมด้านขวานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ฝั่งด้านขวาของรถนะครับ บังลมหลังฝั่งนี้ คันนี้มีกุญแจมาให้1ดอกนะฮะ ที่วางเท้านะครับ กระดองข้างขวานะครับ สภาพใหม่เลยนะฮะคันนี้ ท่อนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะฮะ มุมด้านซ้ายหลังนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ดูหัวเครื่องนะฮะ หัวเครื่องน็อตไม่เคยขยับนะครับ มุมด้านซ้ายบ้างนะฮะ ใต้เบาะนะฮะ หัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เลขตัวถังชัดนะครับ คันนี้ล้าง service ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวถังเห็นว่าไม่เคยมี รอยเคาะนะหรือว่ารอยบุบใดๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถือว่าสภาพใหม่เหมือนมือหนึ่งเลยนะคันนี้ ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ไมล์วิ่ง 8,114 กิโลนะฮะคันนี้ Vespa LX 125 cc ไฟกลมนะฮะ ปี 2022 จดทะเบียนปี 66 นะครับ คันนี้ราคานะครับ มือ 2 เกรด A นะฮะ ที่ร้านเราขายอยู่ 79,900 บาทนะครับ คันนี้ดาวเริ่มต้น 4,500 บาทนะฮะ ส่งสูงสุดได้ถึง 36 งวดเลยนะฮะ งวดละ 3,230 บาทนะครับ ออกรถใช้บัตรประชาชนผู้ซื้อคนเดียวนะฮะ ไม่ใช้คนค้ำประกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาทางเพจร้านชัยยานยนต์ รถมือสองเกรด A เชียงรายได้เลยนะครับ สวัสดีครับ